สัญญาณเตือนมะเร็งเต้านม ถ้ามีอย่าทำ ยี่สิบ สิ่งนี้นะครับ สัญญาณเตือนน้องมะระยะหนึ่งก็คือไม่มีสัญญาณอะไรเลย แต่สิ่งที่คุณต้องตรวจเป็นประจำก็คือ ดูเต้านมตัวเองเป็นประจำ ดูอะไรบ้าง ดูหนึ่งผิวเปลี่ยนสีไหม เปลือกส้มไหม ผิวขรุขระไหม อันที่สองที่เราต้องทำคือดูมีก้อนอะไรผิดปกติไหม บางทีก้อนมันเริ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย แต่เรายังมองไม่เห็นด้วยตา ดังนั้นเราต้องหมั่นกดนมตัวเองเป็นสี่เหลี่ยมเป็นสี่ฉากด้วยกัน แล้วก็กดไปเหมือนเป็นไข่หอยอ่ะ กดจากในออกนอก กดเริ่มจากรอบๆหัวนมเราแล้วก็ลามออกมา คลำดูว่ามีก้อนไหม ก้อนเล็กก้อนแข็งก้อนโต แล้วก้อนมันมีลักษณะแบบสมมาตรไหม หรือมันลักษณะแบบขรุขระไม่สมมาตร ใครเสี่ยงเป็นน้องมะเต้านม ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียว ลุงหมอเองเป็นน้องมะเต้านมเหมือนกัน ผู้ชายก็เป็นได้ คนที่กินยาคุมเป็นประจำตั้งแต่เด็กเสี่ยงเป็นน้องมะเต้านม เพราะเอสโตรเจนที่เรากินในยาคุมมันเป็นตัวช่วยกระตุ้นการแบ่งตัวของเนื้อเยื่อเต้านมเรา คนที่อันตรายมากถ้าเป็นน้องมะ แล้วมะเร็งจะดุก็คือคนที่ไม่ออกกำลังกาย น้องมะกลัวคนออกกำลังกาย น้องมะกลัวคนที่รับแดดมีวิตามินดีที่ยอดเยี่ยม ระดับวิตามินดีที่น้องมะกลัว สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ แต่คนไทยส่วนใหญ่ที่ผมตรวจระดับวิตามินดีในเลือดเนี่ยวิตามินดีต่ำกว่า สามสิบ หมดเลย ซึ่งเราไม่ได้บอกว่าวิตามินดีมันป้องกันมะเร็งนะครับ แต่วิตามินดีมันช่วยทำให้ร่างกายเราอะสู้กับเซลล์มะเร็งได้ดี แล้ววิธีรับแบบฟรีคือคุณไปตากแดดแบบถอดเสื้อถอดผ้านิดนึง ตากแดดช่วง เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่ง แต่ถ้าเราแบบแพ้แดดกลัวแดดกินเสริมเลย ผมกินเสริมทุกวัน แต่อย่ากิน ดี สาม เดี่ยวๆ กิน เค สอง คู่ด้วย เราต้องการให้ เค สอง เอาแคลเซียมที่ดูดซึมมาในลำไส้และไตเนี่ยไปเก็บในกระดูก สัญญาณน้องมะเต้านม ถ้ามีไปทำแมมโมแกรมด่วน อันแรกคือมีก้อนโตที่ไม่ได้โตตามประจำเดือน ซึ่งเราไม่รู้หนึ่งต้องดูเวลาก่อนอาบน้ำสองเราต้องคลำเป็นรูปหอยในออกนอกสามดูหัวนม ดูว่าปลายหัวนมของเราเนี่ยปกติเนี่ยมันชี้ทางไหน แล้วปัจจุบันเนี่ยมันยังชี้ทางนั้นอยู่ไหม หรือมันไม่ได้ชี้ทางนั้นแล้ว ดูให้ดีนะสามนะครับมีของเหลวคัดหลั่งออกจากเต้านมเราไหมสี่มีผิวแดงไหม ผิวนมเต้านมเรามีเปลี่ยนเป็นสีแดงหรือสีส้ม หรือผิวมันขรุขระไหม เหมือนผิวส้มไหม ไม่ดีเลยอันตรายมากๆนะครับห้ารูปร่างเต้านมเปลี่ยน จากที่มันเคยกลมหรือมันเคยยานนิดหน่อย จนมันเปลี่ยนทรง อันนี้ก็ไม่ได้ละอันนี้อันตรายมากนะครับหกนะครับระวังผิวลอกหรือคันผิดปกติ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเนาะแปดระวังก้อนต่อมน้ำเหลืองโตหลังหูใต้คาง ไหปลาร้าเนี่ยคำกดบ่อยๆ รักแร้หรือขาหนีบ อันที่เก้ามีแผลหรือมีตุ่มขึ้นที่บริเวณเต้านม โดยที่ไม่ได้มีอะไรมากัดมาต่อย สุดท้ายเบื่ออาหารน้ำหนักลด นี่คือสัญญาณของน้องมะเต้านม วิธีเช็คตัวเองว่าเต้านมเริ่มผิดปกติหรือยัง ควรไปตรวจเต้านมแมมโมแกรมหรือยัง ก่อนจะอาบน้ำอะยกมือขึ้น แล้วก็มองในกระจกดูเต้านม ยกมือขึ้น เพื่อให้นมเรามันค่อยลงมาเนาะสองเอามือนะครับคลำเป็นวงกลมเหมือนเปลือกหอยที่มันเป็นวงในออกนอกใช้ สาม นิ้วนะ ใช้ สาม นิ้วคลำสี่คลำต่อมน้ำเหลืองที่หมอบอกไป ใต้หลังหู ใต้คางไหปลาร้ารักแร้แล้วก็ขาหนีบ ห้า พยายามนอนราบนะครับแล้วก็วางหมอนหนุนไหล่ข้างที่จะตรวจแล้วก็คลำใต้รักแร้มันจะคลำชั้นลึกได้ดีขึ้น แล้วก็สุดท้ายเลย คุณต้องจำให้ได้ว่าเต้านมเราเนี่ยมันลักษณะเป็นยังไง หัวนมมันชี้มันในทิศไหน นี่คือวิธีคัดกรองตัวเองที่บ้าน แต่มันสู้การไปทำแมมโมแกรมไม่ได้นะ ดังนั้นถ้าใครที่อายุเลข สี่สิบ ขึ้นไป คุณควรตรวจแมมโมแกรมได้แล้ว แล้วอาจจะตรวจซ้ำทุกๆ สองถึงสาม ปีก็พอ ไม่ได้ต้องตรวจซ้ำทุกปี ถ้าผลมันออกมาแบบไม่ได้เป็นอะไร อาจจะ สาม ปีรอบ ห้า ปีรอบก็ได้ ใครได้ความรู้ใหม่แล้วจะเอาไปลงมือทำพิมพ์บอกหมอหน่อยว่าลงมือทำค่ะ